12 สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปครับออกมาประกาศจุดยืนนะครับไม่เข้าร่วมการแข่งขันซุปเปอร์ลีกครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ข่าวใหญ่ที่สุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในวงการฟุตบอลนะครับยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกครับล่าสุดครับก็อาจจะมีโอกาสได้กลับมาจัดกันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่แนวคิดนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2021 ครับโดยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานข่าวว่าศาลสูงสุดของสหภาพยุโรปนะครับหรือว่า ECJ ครับได้ตัดสินว่าทางยูฟ่านะครับแล้วก็ทางฟีฟ่าไม่มีอำนาจในการขัดขวางรายการซุปเปอร์ลีกครับที่หวังจะแยกตัวนะครับเพื่อไปสร้างรายได้ให้กับสโมสรของตัวเองครับ โดยแนวคิดนี้นะครับมันเริ่มตั้งแต่ปี 2021 ครับโดยคนที่ริเริ่มความคิดนี่เลยครับแกนนำเลยครับฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรของเรอัลมาดริดครับโจอัน ลาปอร์ต้านะครับของบาร์เซโลนานะครับก็ได้มีการคิดนะครับเพื่อจะแยกตัวลีกไปจัดตั้งกันเองนะครับเพื่อหารายได้ก้อนโตให้กับทางสโมสรแหละครับ โดยในเวลานั้นนะครับเรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากครับแล้วก็โดนทางยูฟ่าโดนทางฟีฟ่านะครับออกมากดดันนะครับบอกว่าเรื่องดังกล่าวไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่ล่าสุดแล้วครับศาลสูงสุดของยุโรปก็มีการออกมาประกาศแล้วนะครับว่าทางยูฟ่าและฟีฟ่าไม่มีอำนาจในการขัดขวางแนวคิดนี้ครับ สำหรับ format ในการแข่งขันยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกครับก็ได้วางไว้มีทั้งหมด 64 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแบ่งเป็น 3 ดิวิชั่นด้วยกันดิวิชั่นแรกครับมีชื่อว่า Star มีทั้งหมด 16 ทีมครับดิวิชั่นที่ 2 ครับก็มีชื่อว่า Gold ครับมี 16 ทีมและดิวิชั่นล่างสุดนะครับชื่อว่า Blue มีทั้งหมด 32 ทีมครับ โดยการแข่งขันนะครับก็มีการการันตีนะครับว่าแต่ละทีมจะเล่นขั้นต่ำอย่างน้อย 14 เกมด้วยกันนะครับซึ่งการแข่งขันจะอยู่ช่วงระหว่างเดือนกันยายนจนถึงเดือนเมษายนครับ ลีกสตาร์และลีกโกครับจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มด้วยกันโดยแต่ละกลุ่มจะมี 8 ทีมส่วนลีกบลูนะครับก็จะมี 4 กลุ่มโดยกลุ่มหนึ่งจะมี 8 ทีมด้วยกัน ส่วนทีมที่จบอันดับ top 4นะครับของลีกสตาร์และลีกโกนะครับจะไปเล่นในรอบน็อกเอาท์ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมส่วนลีกบลูนะครับเอาแค่ 2 อันดับแรกของแต่ละกลุ่มก็จะไปเตะในรอบน็อกเอาท์ ส่วนเรื่องของการหาทีมตกชั้นนะครับทีมที่จบอันดับบ๊วยของทั้ง 2 กลุ่มในลีกสตาร์นะครับก็จะตกชั้นไปเล่นในลีกโกและก็ทีมที่เข้าชิงในลีกโกก็จะเลื่อนชั้นขึ้นมาแทนครับ ส่วนในลีกโกนะครับในการหาทีมตกชั้นแล้วก็เลื่อนชั้นก็เป็นแบบเดียวกับลีกสตาร์เลยครับ ส่วนการตกชั้นของลีกบลูจะมีการตกชั้นถึง 20 สโมสรด้วยกันนะครับแล้วก็จะหา 20 สโมสรที่ทำผลงานดีในแต่ละลีกเข้าร่วมการแข่งขันในปีนั้นๆและนี่แหละครับก็คือรูปแบบคร่าวๆนะครับของการแข่งขันยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกครับ แน่นอนแล้วครับหลังจากที่ข่าวนี้ออกมานะครับก็ถือว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากครับทั้งในโลกโซเชียลรวมไปถึงในแวดวงวงการฟุตบอลต่างๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับณเวลานี้ก็ดูเหมือนว่าไม่ง่ายนะครับที่ทางซุปเปอร์ลีกจะแยกตัวออกไปจัดกันแบบง่ายๆนะครับเพราะว่าหลายๆทีมในยุโรปครับทีมยักษ์ใหญ่มีถึง12ทีมด้วยกันตอนนี้ที่ออกมาแสดงจุดยืนนะครับไม่เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้นะครับโดย12สโมสรที่ว่านี้ครับเริ่มมาตั้งแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแอตเลติโกมาดริดบาเยิร์นมิวนิกดอร์ทมุนด์นะครับเปแอสเชเซบียาบาเลนเซียโมนาโกโรมาแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเชลซีและก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับนี่คือ12สโมสรยักษ์ใหญ่นะครับที่ออกมาการันตีแล้วนะครับว่าพวกเขาจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันซุปเปอร์ลีกครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับสำหรับการแข่งขันในรายการใหม่ครับสำหรับใครที่ไม่ชอบความจำเจแบบซ้ำซากครับก็ต้องมารอดูกันเลยครับว่าเรื่องนี้สุดท้ายแล้วมันจะจบลงแบบไหนนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสถานการณ์ณเวลานี้ทีมใหญ่ๆทีมที่เป็นแม่เหล็กครับก็ปฏิเสธในการเข้าร่วมก็ถือว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับที่จะแยกตัวแบบไปจัดแบบง่ายๆครับโดยตอนนี้นะครับสโมสรที่เป็นตัวตั้งตัวตีนะครับนั่นก็คือเรอัลมาดริดแล้วก็ทางบาร์เซโลนานะครับซึ่งนำทัพโดยฟลอเรนติโนเปเรสแล้วก็ประธานสโมสรอย่างโจอันลาปอร์ต้านะครับก็ต้องมารอดูกันต่อแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไรและเพื่อนๆนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องดังกล่าวครับเห็นด้วยไหมกับการแข่งขันซุปเปอร์ลีกครับหรือว่าชอบการแข่งขันแบบเก่าแบบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่านะครับคิดเห็นแบบไหนครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายครับฝากทุกคนไว้ด้วยเลยกันนะครับกับ Suzuki จัดหนักจัดเต็มนะครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปีที่มีชื่อว่า Suzuki Triple Bonus Deal นะครับออกรถยนต์ Suzuki ในวันนี้นะครับมีโอกาสลุ้นโบนัสใหญ่ถึง3ต่อด้วยกันนะครับ3ต่อที่ว่านี้มีอะไรกันบ้างครับต่อที่1นะครับผ่อนสบายๆครับเพราะว่า Suzuki ช่วยผ่อนนานสูงสุดถึง2ปีด้วยกันครับส่วนต่อที่2ครับมอบส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทสำหรับข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจบุคลากรทางการแพทย์และก็เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับส่วนต่อที่3ครับมอบดอกเบี้ยสุดพิเศษเลยละครับสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและก็พนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับเฉพาะวันที่1ตุลาคมถึง31ธันวาคมนี้เท่านั้นครับรีบๆกันหน่อยนะครับใกล้จะหมดแคมเปญแล้วนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยฝากไว้ด้วยละกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ